สวัสดีครับทุกคน ฮึบ เพิ่งไปเก็บผักมาให้น้องเต่านะครับผม มีหญ้า อ่ะ เดี๋ยว ทิ้งไปก่อน <laughs> วางไปก่อน มีผักบุ้งแล้วก็มีพวกหญ้านะครับผม ผมไปตัดมาเมื่อเช้าเลย อ่ะ พวกนั้นก็เดินมาละ เอาให้กินแบบผสมผสาน <laughs> ไอ้จ้า กระสอบหนึ่งอยู่ได้สองวัน ก็ต้องไปหา ต้องไปหาใหม่ กินเยอะมากๆพวกเนี้ย เนี่ยเนี่ยเริ่มมาแล้ว ยิ่งตัวใหญ่ เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย กินทีนี่โอ้โหอยากกระป้อน กินเหมือนป้นเลย นะมาแล้วมาแล้ว ต้องเอาผักล่อ ตัวเล็กจับ ต้องไปอุ้ม <laughs> ปกติให้กินเองไม่ค่อยกินนะครับผม ต้องไปอุ้มมา ขี้เกียจเดิน แต่ตัวใหญ่เนี่ยยอมรับเลยว่ากิน กินเยอะมาก นี่นะครับคือ เป็นผักบุ้งธรรมชาติเลย <laughs> ผมไปป้นในคลอง คลองหน้าบ้าน เยอะมากนะครับ มีทั้งผักบุ้งแล้วก็หญ้าปนกันอยู่นะครับ เยอะมาก หญ้าอ่อนๆเพิ่งเกิดใหม่อย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าเต่าน่าจะชอบกิน ก็เลยไปจัดการมาให้ ปกติเต่ากินผักซื้อ เพราะว่าเราทำงานเนาะ เราไม่มีเวลาไปหาผักหาอะไรให้เต่า วันนี้ถือโอกาสไปเก็บตามธรรมชาติ เป็นการลดต้นทุนนะครับผม อ่ะ เนี่ย ถือว่าเป็นการลดต้นทุน ไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรเนี่ยฮะ ดูดิ เดินวนอยู่ ปกติผมให้ให้อาหารตรงนู้น <laughs> ตรงขวด แต่ว่าแสงไม่ดีนะครับ ว่าจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู มาถึงปุ๊บก็เลยเทตรงตรงนี้เลย กดถ่ายแล้วก็เทเลย เต่าอาจจะยังยังไม่ชินหรือเปล่า กลัวผมหรือเปล่า นั่นแหละ ไหน เอ้า เออ เอ้า มีใบไม้แล้วก็ใบหญ้า <laughs> ชนกัน ชนกัน ตัวนี้ไม่กลัวแล้ว ตัวเนี้ย คือขออย่างเดียวเดินเข้าหาอย่างเดียวเลย เปิดประตูบ้านเป็น <laughs> ตัวนี้มันเปิดเข้าเข้าเองได้เว้ย อยู่หน้าบ้าน ฮะ โอ้ย เสียงกบร้อง นั่นกินละ เดี๋ยวมันกินมันก็จะเดินมาเองละ ถามว่าอิ่มไหม ไม่อิ่ม ตอนบ่ายๆน่าจะต้องเอาเนี่ยชุดนี้หญ้าชุดนี้ให้อีกนะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นผักบุ้งล้วนๆเลย เพราะว่าความตั้งใจตอนแรกคือไปเก็บผักบุ้งมาให้เต่า อ่า แต่ว่าเห็นหญ้ามันสวยดีมันอ่อนดี เพิ่งเกิดก็เลยฟับมาซะ แต่ดูเต่าก็เลือกกินแต่ผักบุ้งแหละ เพราะว่าผักบุ้งน่าจะอร่อยกว่า กินง่ายกว่า แต่หญ้ามันมีประโยชน์ไงทุกคน มันดีต่อสุขภาพเต่า ก็เลยอยากจะให้มันกินหญ้าเยอะกว่า แต่มันไม่กิน <laughs> ตัวนี้ตัวใหญ่ก็ตัวในคลิปวันนั้นที่เพื่อนๆได้เห็นว่าน้องโชว์ของเทพออกมาโชว์เห็ด <laughs> น้องก็คือเป็นตัวผู้แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวข้างหลังเนี่ย สองตัวนี้อายุเท่ากันนะครับผมซื้อมาพร้อมกันเลย แต่ว่าตัวไม่ใหญ่ ผมอยากจะให้มีตัวเมียสักตัวหนึ่ง ตัวผู้เราได้แล้วหนึ่งตัว ตัวนี้ สองตัวเนี้ย ตัวนั้นทรงจะเป็นตัวผู้นะ ตัวเล็กตัวนั้นอ่ะ อ่า นู่นนู่นนู่น ทรงจะเป็นตัวผู้ เพราะว่ากระดองด้านหลังเขามันเข้า มันบุบเข้าอ่ะ แต่ว่าตัวนี้มันบุบอยู่แล้ว มันมี มีสิทธิ์ มันมีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวเมียได้ เพราะว่ามันบุบอยู่แล้ว มันกระดองเบิ้ล เราก็เลยหวังว่าจะได้ จะได้ผู้หญิง จะได้ เออ เต่าตัวเมียบ้างนะครับผม ช่วงนี้น้องกบไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลย เพราะว่าผมไม่ค่อยว่าง งานเยอะ นู่นนั่นนี่เยอะนะครับผม ได้แค่แบบว่าให้ ให้คนที่บ้านพี่ฟ้าใสช่วยทำความสะอาด นู่นนั่นนี่ก็เต็มกลืนละ ก็เลยไม่ได้ถ่ายเท่าไหร่ วันนี้หยุดไปเก็บผักให้เต่าก็เลยอ่ะถ่าย ไหนๆก็ว่างแล้ว ถ่ายคลิปหน่อยอาจจะตัดต่อไม่ค่อยดีนะช่วงนี้ การถ่ายคลิปนู่นนั่นนี่อาจจะเป็นแบบเหมือนว่ารีบๆ การถ่ายรีบๆ การแบบถ่ายแบบ อ่า ไม่มีการตัดต่อ แต่ว่าในไม่ช้านี้นะครับ จะกลับมาทำเต็มที่ละ กลับมาตัดต่อภาคสนุกๆให้เพื่อนๆได้ดูเหมือนเดิมนะครับ อดใจรอกันหน่อยเนาะ ช่วงนี้เคลียร์ปัญหาเรื่องตังบ้าง เรื่อง อ่า อุปกรณ์นะครับ คอมผมเสียพังไป ก็เลยซื้อคอมใหม่ด้วย เงินไม่มี <laughs> นะครับ เงินที่ได้จาก YouTube มันอยู่ที่ สามพัน ต่อเดือน มันไม่พอใช้อยู่แล้วแหละ สุดๆเลยก็ หกเจ็ดพัน ถ้าพีคๆนะ เดือนนึง พีคๆเลย ผมพูดเลยนะ หกเจ็ดพัน แค่นั้นเลย เราต้องเข้าใจว่ามันเป็นคลิปสัตว์เลี้ยงนะ คลิปพวกเนี้ย อ่า YouTube ให้เปอร์เซ็นต์น้อย แต่ถ้าเป็นคลิปเกี่ยวกับเทคโนโลยีอย่างเช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ หรือการทำการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย แบบนั้นน่ะจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะ อ่า การทำคลิปเกี่ยวกับมนุษย์อย่างเงี้ย เปอร์เซ็นต์เยอะ แต่ว่าเกี่ยวกับสัตว์อย่างเงี้ย เปอร์เซ็นต์มันจะน้อย เหมือนกับว่าโฆษณามันเข้ายากอะทุกคน ประมาณนั้นนะครับผมก็เลยได้น้อย สุดๆเคยถึงหมื่นไหมเคยถึงเงินเดือนที่ได้จาก YouTube นะ แต่ว่าก็น้อยน้อยเดือน ส่วนมากตกอยู่ สามพัน ซะส่วนใหญ่ <laughs> เอาพูดพูดเรื่อง YouTube แล้ว <laughs> นั่งดูเต่ากินผัก อ่ะ ตอนนี้ก็นี่นะครับ ผมเริ่มเดินมากินผักกันแล้ว มีส่วนมากเลือกกินแต่ผักบุ้งนะทุกคน ผมอุตส่าห์แบบข้างล่างผมตัดหญ้าให้เป็นแบบเป็นชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆ เดี๋ยวไปขยับขยับขึ้นหน่อยดีกว่า เผื่ออึบอึบพลิกขึ้นหน่อยดีกว่า อ่า อันนี้นี่นี่นี่พลิกขึ้นหน่อยดีกว่า จะได้เผื่อเผื่อได้ เผื่อได้กินหญ้ากันหน่อยดีพวกนายอ่ะ ของมีประโยชน์นะเว้ยหญ้าเนี่ย ตื่นมานะครับผม งานที่ทำก็ล้างกบ ล้างกบเสร็จแช่เต่า แช่เต่าเสร็จไปเก็บผัก กลับมารอให้น้องเต่าอึนะครับผม จากนั้นก็ให้อาหาร แต่วันนี้ผมแช่เต่าทิ้งไว้ แล้วผมไป ไปตัดงาน หลังจากนั้นก็นึกได้ว่า เอ้ย เต่าน่าจะอึแล้ว ออกมาเต่าอึเต็มเลย ผมก็เลยเทอึเต่า จากนั้นก็ไปเก็บออกไปเก็บผักบุ้งกับหญ้ามาให้เต่า ก็เลยคิดได้นะครับ ตลอด ตลอดทางมา <laughs> ตัดหญ้าอยู่ดีๆ เอาขึ้นแล้ว เฮ้ย หรือว่าแบบถ่าย ถ่ายเต่ากินหญ้า อ่า แล้วพูดคุยอัปเดตเต่ากันหน่อยดีกว่า ก็เลย เอ้ย กินกินเห็นป่ะ เนี่ย ก็เลยได้คลิปนี้มานะครับผม นี่เต่าเราก็กินหญ้าอยู่นะ หญ้าผสมผักบุ้ง เป็นการโกหกเต่านะครับผม บางทีมันจะกินผักบุ้งอย่างเงี้ย มันกัด กัดผิด <laughs> กัดผิดไปโดน ไปโดนหญ้าอย่างเงี้ย มันก็ต้องกินอ่ะ อืม คือจ้ะโอ้แต่ตัวใหญ่กินดี สองตัวนี้กินหญ้าเลย เสียงเคี้ยว เสียงเคี้ยว อื้อหือเสียงเคี้ยวว่ะ ช่วยดึงช่วยดึง อึ๊บ อื้อหือ ช่วยดึงช่วยดึงนี่ ช่วยดึง เห็นปะ จะหากินแต่ผักบุ้ง แล้วมันก็ต้องกัดไปโดนหญ้า ไอ้ตัวนั้นยาวเลยตัวนั้นอ่ะให้ช่วยไหมลูกพี่ ให้ช่วยป่ะ อ๋ออ๋อไม่เป็นไร ไปกวนไม่ได้ไม่ไม่น่าไปกวนมันเลย <laughs> แหมดูดิ สวบปั๊บปั๊บปั๊บเข้าเลย อ่า สวบปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ก็สองวันเนี่ยเนี่ยอยู่ได้พรุ่งนี้ก็หมดละ ก็ถือว่าสบายนะสำหรับผมผมว่าการเลี้ยงเต่าพวกนี้มัน สนุกดีสบายดี ไม่ได้แบบไม่ได้ต้องการอะไรเยอะ ปล่อยให้เดินเล่นทำความสะอาดบริเวณบ้านนะครับผมเรื่องพลาสติกฝาเบียร์บุหรี่อย่างเงี้ย ต้องคอยระวัง พอเราเช็คพื้นที่เสร็จปุ๊บเราก็ปล่อยเขาเดินได้แล้ว ไม่ได้ต้องการอะไรเยอะแสงแดดเข้าเฉพาะตอนเช้า ถึงเก้าโมงตอนเย็นเนี่ยสี่เอ้ยสามโมงครึ่งเนี่ยเริ่มมีแดดมาแล้ว แดดจะเข้าเข้ามาช่วงนี้ช่วงนี้นี่เก้าอี้แดงเนี่ยเต็ม นะครับมันจะเข้ามา ก็ปล่อยให้มันนอนอาบแดดไป ก็เลยรู้สึกว่าเลี้ยงเต่าสบายเรื่องเสียงอะไรเงี้ยก็ไม่รบกวนเพื่อนบ้านนะครับ แต่ว่าเรื่องกลิ่นกลิ่นเนี่ยเวลาเขาอึ ถ้าอึปุ๊บทำความสะอาดปั๊บก็คือเราจะไม่ไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าอึปุ๊บแล้วปล่อยไว้ก็เดือดร้อนเพื่อนบ้านนะครับไม่ควรทำ เนี่ยมาดูว่าเต่าผมมันอ้วนแค่ไหนอะทุกคน ดูดิ นี่คือ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะตรงนี้เห็นป่ะ เออนี่นี่เห็นไหม นี่คือหนังเต่าเนื้อเต่า เนี่ยเนี่ยดูตรงนี้เลยเนื้อเนื้อปูดออกมา เขาเรียกว่าไอ้เต่าอ้วนพวกเต่าอ้วนพวกเนี้ย โอ้ยชอ นะ เห็นไหม เต่าอ้วน ตัวนั้นก็มีนะครับตัวเล็กก็มีนะแต่ว่าตัวเล็กไม่ค่อยโตเลย เขาเกือบตายตัวเล็กก็คือ ตอนที่ผมซื้อเขามาเขามียูริกเต็มท้องเลย ไม่รู้จะขับออกยังไงนะครับผม แต่อยู่ดีๆเขาก็พยายามขับออกได้แล้วก็เราเห็นเป็นก้อนใสๆออกมาจากตูดเขาก็เลยเอาแหนบคีบ ดึงแล้วเขาก็เบ่งพรึบออกมาโอ้โห ตูดเขาคือเลือดเลือดไหลเลยตอนนั้นก็คิดว่า โอ้ทำถูกทำผิดว่าที่ไปดึง คีบยูริกดึงออกแต่สุดท้ายเขาก็รอดมาแล้วเขาก็ไม่มียูริกอีกเลย อืม โอ้โหดูดู ภาพนี้นะครับผมเห็นว่า มีเนื้อไขมัน <laughs> ไขมันออกตามตัว อ๋อ กินอะไรเนี่ย ติดหญ้าอ่ะลูกพี่ติดหญ้าเอ้ยวาย อันนี้หญ้าแข็งนะครับผม ไปดึงช่วยเต่าเมื่อกี้วางไว้ เต่ากินไม่ไหว ไอ้ตัวเนี้ยต้นเนี้ยหญ้าอ่อนเห็นไหมตัวนี้กินได้ดึงได้อยู่ ไอ้ตัวเล็กเลือกกินแต่ผักบุ้ง <laughs> แต่ละตัว นะเห็นป่ะ เห็นใบผักบุ้งปุ๊บ สวบปั๊บเลย เออช่วยดึงช่วยดึง อ่า ดึงยากปกติอ่ะ ได้มาแบบนี้ผมจะสับก่อนนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมใจร้อน ผมว่าจะถ่ายผมก็เลยเอากรรไกรตัดบางส่วนชุบๆตั้งแต่อยู่นู่นอยู่ริมคลองนั่นนะ พอพอมาถึงก็เอาให้เลย <laughs> ก็เลยเป็นอย่างนี้ มันมันกินยากไม่รู้นะหญ้ารสชาติอาจจะไม่ดีก็ได้ ในมุมของผมนะ ผักผักอาจจะเป็นแบบเหมือนขนมอย่างเงี้ย เราก็ชอบใช่ป่ะ ผมเอา ผักบุ้ง แล้วก็ใบหม่อนนะครับ สับสับสับละเอียดเลย แล้วก็เอามาผสมกับหญ้าที่สับแบบประมาณแบบเท่านิ้วเท่านิ้วอย่างเงี้ย ใบหม่อนประมาณ ห้าหก ใบ นะครับ ผักบุ้งก็ประมาณแบบยี่สิบต้นอย่างเงี้ย สับละเอียดเลย แล้วก็เอามาผสมกัน คืออย่างนั้นอ่ะได้ผลได้ผลดีนะ น้องเต่ากินดีมาก วันนี้เป็นระบบหยาบ <laughs> ผักบุ้งเป็นต้นเลย ปกติผมทิ้งไว้อย่างนี้ก็ประมาณ อ่า ครึ่งวันเที่ยงหมด คือมันกินกลายเป็นเต่าที่มันกินไม่รีบแล้วอ่ะ มันก็ค่อยกินไปเรื่อยๆ ดูดิ ผักบุ้ง ผักบุ้งติดปากติดคอไปหมดละ เนี่ยดูท่าท่ากิน ดูท่ากินแต่ละตัวกินชิลนะครับผม นั่งกินนอนกินชิลจัด อ่า อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะ เพราะว่าเราอยู่หน้าบ้านนะครับผม เสียงรบกวนค่อนข้างที่จะเยอะ เสียงรถเสียงเรือนะครับ ปกติ เริ่มโตตัวใหญ่ คิดว่าอยากจะได้เพิ่มอยู่นะครับผม แต่ว่า ต้องย้ายบ้าน ต้องหาบ้าน อยากจะย้ายกลับไปอยู่ที่มุกดาหารมากๆ เพราะว่าแถวนั้นมัน พื้นที่เยอะ มีแบบหลายไร่เลย สิบไร่ ย้ายกลับไปอยู่แถวนั้นน่าจะสบาย เต่าเดินเล่นเลย อยากจะทำคอกเต่าทำอะไรอย่างเงี้ย เออ กรีดยางพาราทำนา จริงๆผมอยากกลับไปทำแบบนั้นมากกว่า ผมรู้สึกสบายใจมากกว่า อย่างน้อยๆกรีดยางพาราเอาไปขายได้ตังค์ทำ YouTube ไปด้วย ตอนนี้ต้องเก็บตังค์อย่างเดียวทำได้แค่เก็บตังค์ ถ้ากลับไปก็ไม่มีบ้านทำไม่มีบ้านอยู่แถวนั้น ต้องเก็บตังค์ไปทำบ้านทำอะไรด้วย เป้าหมายเป้าหมายยังอีกยาวไกล แต่อยู่ที่นี่ก็ดีนะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ มันก็ดีแหละแต่ว่าพื้นที่น้อย อยู่กรุงเทพ พื้นที่มันแพง มัน เรียกว่ายังไงอ่ะมัน <laughs> ใช่มันแพงจริงๆแล้วแบบหาพื้นที่เดินเล่นยากนะครับ รถเรือก็เยอะนะครับผม อยากจะกลับไปแบบ อ่านอนอยู่เถียงนา เลี้ยงสัตว์ถ่ายคลิป <laughs> ธรรมชาติแถวนั้นนะครับผม โอ้ตอนนี้ก็ ปาไป นานแล้วนะทุกคน ป้างั้นเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตไป ทำงานก่อนนะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้มานั่งดูน้องเต่ากินผักกินหญ้ากันได้ชิลมากๆ <laughs> พูดไปเรื่อยผมก็นั่งดูไปเรื่อยพูดไปเรื่อย ไม่มีเพื่อนคุยด้วยนะครับผม ก็เลยหยิบโทรศัพท์มาถ่าย เผื่อเพื่อนๆชอบนะก็จะได้นั่งพูดคุยกันไปเรื่อยๆชิลไปเรื่อยๆเนี่ย ก็แค่นี้เลยนะครับง่ายๆเลี้ยงเต่า ไม่ยากนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ อยากจะให้ทำคลิปอะไรหรือว่าอยากให้ทำอะไรใหม่ๆก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย ชึบ